อ๋อเยอะถ้าเราจะขึ้นวินกลับจะขึ้นตรงไหนครับ
ที่เราเลยมาที่เทปูนใหม่ๆอ่ะ
อ๋อ โอเคครับ
เลยไปนิดนึง
อ่ะครับ15 บาทนะครับโอเคครับมาครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ ชุมชนคลองบางหลวงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเที่ยว บ้านศิลปินกันครับแล้วก็จะไปต่อกันที่ บางพลูนะครับตลาดบางพลูเนาะ เดี๋ยวคนอื่นนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาหาอะไรกินกันก่อนนะครับ มาทุกคนร้านนี้คือแบบ น่าสนใจ ดูราคาอาหารครับ ครับ มาคนมาหาอะไรกินกันนะครับ ว้าร้อนคืออากาศข้างนอกเนี่ยมันร้อนมากเลยนะวันนี้ ร้อนมาก นะครับ ก็เลยแบบต้องหาร้านที่แบบมีแอร์ให้นั่งเนาะ เมนูนะครับ คือมันก็มีแบบตั้งแต่แบบว่า แบบ ราดข้าวเนาะจนไปถึงแบบ มีแบบเป็นจานที่เป็นแบบว่ากับข้าวทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะสั่งเป็นนี่แหละง่ายๆทุกคนถูกๆดี นี่คนก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะหรูหรามาเห่า ขอบคุณครับ อันนี้ก็จะเป็น หน้าตากะเพราหมูสับของเรานะฮะ โอ้ มาทุกคนคำแรกครับ ผมว่าอร่อยดีนะ อร่อยดีเลย คำที่สองครับ เรียบร้อยครับทุกคนแค่ไม่ต้องล้างจาน <laughs> ว้าว เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับทุกคนที่บ้านศิลปินนะครับแล้วก็ ชมวิถีชีวิตของชุมชนคลองบางหลวงเนาะ ว้าว ว้าว บอกตามตรงเลยครับทุกคนคือวันนี้อากาศร้อนมากนะครับ แต่คนก็เยอะอยู่เนาะ คนเห็นปลาเปล่า อู้ อันนี้ก็จะเป็น บ้านศิลปินเนาะ อู้ คนเยอะมากนะ ว้าว คนเยอะมาก
सन्ध्याहरू 1 तारिक जानुपर्छ। के
โคกถุงเท่าไหร่นะครับ
15 บาท
อ๋อเป็นแบบไหนฮะเป็นถุง
แบบผูกเชือกแบบโบราณ
ถูกเชือกแบบโบราณ
ใช่
อ๋อแบบไหนเราทำให้ผมดูนะครับเดี๋ยวผมซื้อเลย15 บาท
เดี๋ยวทำให้ดูนะ
ได้ได้ได้ครับ
แล้วก็ใส่น้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็งแล้วผูกเชือกเลย
น้ำแข็งแล้วผูกเชือก
อ๋อผม ไหนผมอยากเห็น
แล้วโซนนู้นก็มีกาแฟ
ถ่ายรูปไหน
เอาโค้กดีกว่า
เอาของดีกา
<laughs> ครับผมเพราะว่าสั่งไปแล้ว
แล้วกาแฟโบราณมี
กาแฟนี่แก้วเท่าไหร่ครับ
กาแฟเย็น ใส่ถุงใส่นมมัน30ถ้าโอเลี้ยงก็20แต่นี่15จะเปิดแล้วโค้กก่อน
อ๋อแต่โอเลี้ยงก็มัดถุงเหมือนกันใช่ไหมครับ
เหมือนกันหมดเลย
ตู้นี้ก็คลาสสิกเนาะ กี่ปีนะฮะตู้
โอ้ย โอ้หลายปีนะ50 ปีขึ้นไปอ่ะ
50 ปีเหรอครับเนี่ย โอ้
เพราะอายุป้านี่ก็76แล้ว
อ๋อนี่ทุกคนตู้เย็น
เนี่ย
50 ปีนะครับ
50 ปีขึ้นไป
นี่ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหม
ใช้ได้อยู่แต่ทุกวันนี้ใช้อยู่
โอ้โห
แต่ตอนนี้ถ้าจะสั่งทำน่ะมันก็รอช้าไงไม่ค่อยทำแล้วผลิตแล้ว
อืมผมแปลกใจตรงนี้50 ปียังใช้ได้ปกติเลยนะยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
โอ้ใช้ได้ปกติเอ๊ะยี่ห้ออะไรดูดิเนี่ย
<laughs>
หลายปีแล้วพ่อลูกชายป้าตอนนี้
นี่มาดูครับผมโค้กมัดถุงนะ
นี่แบบโบราณ
แบบโบราณเนี่ยมัดอย่างนี้มัดอันนี้เป็นเชือกนะครับเชือกฟาง
เชือกฟาง สมัยก่อนใช้หนังยางนี่เชือกฟางนะ
อ๋อนี่ทุกคน
มาดูที่ทุกคนแล้วเดินชมมาดูหม้อกาแฟเตาโบราณน่ะ
อ๋อนี่เป็นอ๋อ
ที่นี่ทำไปแล้วอาจจะให้กินโอเลี้ยงก็นี่
นี่คุณยายก็จะพาเราไปดู เอาหม้อกาแฟโบราณนะครับ
เออ
นี่หม้อกาแฟโบราณนะครับ
ชงให้ดู นี่กาแฟโบราณใช่
เป็นอย่างนี้ใช่ไหม นี่กี่ปีแล้วครับเนี่ยครับหม้อนี้
โอ้ เท่ากับบ้านหลังนี้เป็นหลักร่วม100 ปีอ่ะ
100 ปี
<laughs> บ้านเนี่ยเรา
นี่คือหม้อกาแฟ100 ปีทุกคน
กาแฟโบราณ
กาแฟโบราณ อันนี้ก็คือขายมีอะไรครับมีโอเลี้ยงกับ
ใช่มีโอเลี้ยง กาแฟเย็น
กาแฟเย็น
ชาเย็น
ชาเย็น
ชาไทยชาดำ
อ๋อ
โกโก้เย็น
โอ้นี่ รูปนี้กี่ปีฮะ
โอ้นี่หลายปีตอนนั้นไม่ถึง50 ปีเลย
50 ปีโอ้
ตอนนี้ 76
76แล้ว
ตอนนี้หลักเจ็ดแล้ว
โอ้ ผมชอบมากเลยนะไอ
เหรอ
เนี่ยครับ
สมัยก่อนเตาใบเนี่ยเป็นอ่างโลก
อังโล
ของรุ่นแม่ฉันก็ใช้เตาฟืนเตาอะไรไง
ครับ
เตาฟืนเตาถ่าน ทีนี้ถ่านมันขาดแคลนเลยมาใช้เป็นถังแก๊ส
อ๋อ ถังแก๊สใช่ไหมครับ
ใช่เป็นเตาแก๊ส
แต่นี่คือ100 ปี
ได้
ถึงว่า ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
เหรอ
ครับ
เตานี่หลายปีแล้วลูก
อันนี้ร้านชื่ออะไรนะครับ มีชื่อร้านไหมฮะ อ๋อนี่ชื่อร้านนะครับ
<laughs> ชื่อร้านดูที่ร้านอะไรอ่านนี้
ซ่อแห้งกาแฟโบราณ
เออ
ใช่ไหมครับนี่ ของแท้ของแท้
ของแท้เลยนี่ของแท้เลย
ของแท้
ชวนเพื่อนมาเยอะๆสิลูก ชวนเพื่อนมาเที่ยวนี้เยอะ
ปกติผมเที่ยวคนเดียวครับ
ๆอ๋อเหรอ
<laughs> แต่ว่าผมมีเพื่อนอยู่แต่เพื่อนส่วนใหญ่แล้วพออายุมัน ประมาณ24 25ทำงานแล้วแบบชวนกันมายากๆครับชวนเที่ยว
ใช่ยากตอนนี้ยาก
ผมก็เลยแบบเที่ยวคนเดียวไปเลยครับ
ก็สะดวกดีอยากจะกลับตอนไหนก็ได้อะไรไงก็ได้
ใช่ครับ แต่มันก็ข้อเสียมันก็แอบเหงาหน่อย
<laughs> เป็นไรหรอกลูกมาอย่างนี้ไม่เงียบเหงาหรอกมาเจอหาข้างหน้าเพื่อนบ้างหน้า
ครับครับขอบคุณมากครับที่ให้เยี่ยมชมบ้าน
จ้ะ เอาจริงลูกโอเคลูกอยากให้ชวนกันมาเยอะๆลูก
<laughs> ขอบคุณมากครับ ครับ
พาชวนเพื่อนๆมานี่มากินกาแฟโบราณ ถ้าผูกเชือกนี่มีร้านป้าร้านเดียว
อ๋อนี่เนาะผมเชื่อมีร้านเดียวเนาะ
ใช่ จำนี้ไว้นะเออมีร้านเดียว
คลาสสิกสุดแล้ว
ในคลาสสิกนี่เขาก็ทำให้
ช่อ ช่อแห้งกาแฟโบราณ
ให้กาแฟโบราณ
โอ้
โบราณโบราณ
ครับ <laughs> ก็นี่ทุกคน เป็น โค้กนะครับมัดเชือกเนาะ แบบว่าคลาสสิกมากเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีการขายโค้กแบบนี้มาแล้วเนาะผมเองก็เพิ่งแบบ มาเห็นในรอบหลายๆปีเนาะ สมัยแต่ก่อนมันจะมีแบบโค้กใส่ถุงอยู่นะแต่ว่าโค้กมัดเชือกเนี่ยนี่คือครั้งแรกนะครับที่ผมได้เห็นโค้กมัดเชือกเนาะ ปกติผมเคยกินนะโค้กใส่ถุงอะแต่เขาจะไม่ได้มัดเชือกอย่างนี้เนาะ นี่ ว้าวคลาสสิกมาก นี่ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง สะพานแล้วนะ ว้าวอันนี้ก็จะเป็น สะพานนะครับ เหมือนกับสะพานเมื่อกี้เลยเนาะ มีแบบ มัด แผ่นไม้ นะครับเหมือนกันเลย แต่อันนี้เหมือนจะไม่มีใครมามัดมั้งหลังๆเนี่ยดูเพราะว่าแผ่นไม้จะดูแบบเก่าๆนะครับ โอเคคนก็จบไปแล้วครับสำหรับเที่ยวชุมชนคลองบางหลวงเนาะบ้านศิลปิน เดี๋ยวเรานะครับจะไปกันที่ตลาดพลูต่อนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะไปดูราคาวินกันนะครับ ว่าถ้าขี่ไปตลาดพลูเนี่ยมันเท่าไหร่เนาะไปตลาดพลูเท่าไหร่ครับ70อ๋อโอเคครับ ก็ ถ้านั่งวินหน้าปากซอยทุกคนตลาดพลู70 บาท เดี๋ยวเราดูราคารถนะครับว่าถ้าเราเรียกโบเนี่ยจะเท่าไหร่เนาะ มาทุกคนมาดู ราคาโบกันนะครับ ตลาดพลูผมเช็คดูแล้วแหละทุกคน33 บาทนะครับ ก็ ราคานี้แหละกดเลยแล้วกันนะทุกคน ลบไปอีก33เนาะ ปึ๊บ จุดของเราก็จะเป็นที่ ชุมชนคลองบางหลวงนะครับ คลิกไป เราเลือกที่กันนะครับตรงนี้ เนี่ยเราได้ครับ33 บาท เวลาที่เราเนี่ยทุกคนเที่ยวเนาะสิ่งหนึ่งที่มันแพงมากๆเลยก็คือค่าเดินทางเนาะเราก็ลองแบบว่าเช็คดูหลายๆที่เนาะเช็คแอปบ้างนะครับหรือว่าเช็ครถประจำทางหรือว่า วินประจำพื้นที่เนาะว่าราคาเท่าไหร่เราเปรียบเทียบดูเนาะแล้วก็เลือกเอาอันที่ถูกที่สุดแล้วก็สะดวกที่สุดเนาะ เป็นวิธีการ save งบนะครับ เพราะว่าค่าเดินทางเนี่ยแหละตัวแดกงบเลย ตลาดพลูป่ะพี่ ไปพี่ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ตลาดพลูแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาเที่ยวกันนะครับว่าที่นี่มีอะไรให้เราเที่ยวบ้างเนาะ แต่ที่แน่คือเราจะมา ตามรอยภาพยนตร์เรื่องหลานม่าเนาะ หลายคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าที่นี่ก็จะเป็นที่สถานที่ที่เคยถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องหลานม่าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอยู่ที่ไหนเนาะบางคนอาจจะยังไม่รู้ไง ซึ่งผมเองก็ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาลองคำดูนะฮะ <laughs> ตรงที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นสถานีรถไฟตลาดพลูนะครับ โอ้ คนดู นี่ครับ คลาสสิกไหม อันนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารนะครับ บนทางรถไฟเนาะ โอ้ เดี๋ยวเราต้องมากินแล้วฮะมื้อเย็น คือตอนนี้ทุกคนเพิ่งแบบ4 โมงเองนะ เดี๋ยวเราสัก5 โมงนะครับเดี๋ยวเราค่อยแวะมากินเนาะ นี่คนอันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศนะครับ บ้านเรือนเนาะอยู่ ใกล้ๆกับสถานีรถไฟนะครับตลาดพลูนะครับ นี่ ตรงนู้นก็จะเป็นสถานีรถไฟตลาดพลูนะครับ โอ้โห ว้าว
โปรดทราบที่นี่สถานี ตลาดพลูก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่าง
นี่คือการข้ามทางรถไฟที่สั้นที่สุดในชีวิต 1 2 3 4 5 5 9นะครับทุกคน แล้วก็มาถึงเขตไปยังชุมชนนะโอ้นี่ทุกคนดู ป้ายโค้กนะฮะ กับแฟนต้าฮะ โหป้ายนี้กี่ปีเนี่ยทุกคนตั้งแต่ว่ายังขวดละ8 บาทเลยนะฮะ โอ้โห สุดยอดมาก เดี๋ยวนี้นี่โค้กขวดหนึ่งนะครับ เขาเห็นขายกันนะประมาณ12 ถึง 15 บาทแล้วเนาะ ที่เป็นแบบขวดแก้วนะ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวชุมชน ย่านตลาดพลูนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นทางข้ามทางรถไฟเนาะ ทำไมผมไม่มาข้ามทางนี้เนาะ ตอนนี้คนประมาณ4 โมงกว่านะครับ แดดก็แบบเริ่มไม่ค่อยร้อนนะ แต่ว่าตอนที่ผมไปชุมชนคลองบางหลวงเนาะโอ้โห ร้อนมากนะครับ แต่พอมาเที่ยวที่ตลาดพลูเนาะแดดเริ่มไม่มีก็แบบ สบายขึ้นหน่อยนะครับ เดินได้เยอะขึ้นเนาะ ตรงนี้นะครับก็จะไม่ได้มี ทางเดินเท้าเนาะ ก็จะเป็นแบบทางร่วมนะคนมอเตอร์ไซค์รถยนต์พร้อมคนด้วยเนาะ <laughs> หรือว่าคนมันต้องไปเดินอีกตรงนึงวะ นี่คนข้างๆก็จะเป็นรางรถไฟนะครับ ริมข้างทางก็จะตกแต่งไปด้วย ดอกไม้ต้นไม้ดอกไม้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตึกแถวนะครับ ว้าว สุดยอดเลย สี่คนผมเจอทีเด็ดแล้วนะครับ ร้านขาย ปิ้งไก่ โอ้โหลองถามว่าไม้เท่าไหร่ครับ ปิ้งไก่เนี่ยไม้เท่าไหร่ครับ
5 บาทครับ
ไม้ละ5 บาท
ครับ
อ๋อนี่ก็5 บาทนี่ก็5 บาทนะครับ
ครับครับสูตร10 บาทครับ
อันนี้ครับ
สูตร10 บาท
ตูด10 บาท
ที่เหลือ 5 บาทครับ
ที่เหลือ5 บาทหมดเลยเนาะโอ้ นี่ก็เป็นรถไฟอีกขบวนหนึ่งนะ ว้าว นี่ ดอกไม้ก็ กำลังบานด้วยนะครับ สวยเลยนะ โอ้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทุกคนก็จะเป็นฉากหนึ่งเนาะเป็นฉากย้อนอดีตนะครับ ในเรื่องหลานม่าเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าก็ดูมาปีที่แล้วนะทุกคน โอ้โห สุดยอด ได้มาอีกทีนึงครับ ก็ยังสุดยอดเหมือนเดิม นี่ทุกคน เดี๋ยวนี้ก็คงไม่ฮิตแล้วนะมั้งแต่ว่าตอนผมมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยคนมาถ่ายกันเยอะมากนะครับ ตรงนี้ แต่ว่า อาจจะถ่ายรูปยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถเนี่ย สวนไปสวนมาเนาะแบบสวนไปสวนมาเยอะมาก ผมว่าต้องรอถ่ายช่วงที่รถไฟผ่านมาเว้ย ภาพจะสวยมาก อุ้ย ตกใจหมดเลย มาคนเราก็กลับมาที่เดิมนะครับ ของเราที่สถานีรถไฟ ตลาดพลูเนาะเดี๋ยวเราจะมาหา ของกินกันนะครับ ถ้าจะหาอะไรกินที่นี่ก็ต้องมาแถวนี้แหละ โอ้ มีอะไรบ้างเอ่ย นี่ร้านอะไรอ่ะ
จากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่ง
มาทุกคนแล้วเรามานั่งกินกระเพาะปลากันนะครับ เป็น กระเพาะปลาในบ๊วยเนาะ ราคาก็ไม่ได้แพงเลยครับทุกคน 40 กว่าบาทเนาะ45 บาท ใส่อ c เซสซอรี่ได้เนาะ นี่เพิ่มได้จะเพิ่มอะไรนะครับ ดูก่อนนะ ผมน่าจะเพิ่มไข่แน่น สั่งยังไงครับ
ของวางเอาไว้ในตะกร้าอ่างสีเขียวในบ้าน
ครับใส่อันนี้ก็คือ50ใช่ไหมครับเอาใส่นี่กันครับ
หน่อไม้
ครับหน่อไม้ด้วยครับ
ไข่หน่อ
360
ทุกคน มาน่ากินกระเพาะปลาทุกคน มื้อนี้50 บาทครับ โอเคขอบคุณคร เนี่ย50ใช่ไหมครับ
ต้องปรุงอันนี้นะพี่
ครับผม ขอบคุณครับ มีคนได้มาแล้วครับ กระเพาะปลานะครับอันนี้คือ50 บาทนะครับเป็น กระเพาะปลาร้านนายบ๊วยเนาะข้างสถานีรถไฟตลาดพลูนะครับ เดี๋ยวเรามาดู สีสันก่อนครับอันนี้ก็จะเป็น สีสันเนาะ เนี่ยผมสั่งเพิ่มใส่ไข่นกกระทาไปนะครับ ก็เพิ่ม5 บาทเนาะ นี่ทุกคน ปริมาณนี่ถือว่าพอดีเลยนะ คือถ้าคนธรรมดากินนี่ก็คืออิ่มเลยเนาะ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาลองชิมแบบไม่ต้องปรุงนะครับ ใส่กับนกกระไข่นกกระทา นี่ทุกคนแบบไม่ต้องปรุง อร่อยฮะ อร่อยแล้วเนี่ย รสชาติกำลังดีนะทุกคน ว้าว ผมว่าปรุงข้างหน่อยไม่จะพอดีเนาะ นี่อะไรอ่ะคุณปลา หายไปหนึ่ง พริกไทย อันนี้พริก คือจริงๆคนกระเพาะปลาเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำตาลนะเพราะว่าเขาจะมีรสชาติหวานอยู่แล้วนะครับ โอ้โหวอร์ม ขอบคุณมากครับ15 บาทใช่ไหมครับ นี่ทุกคนน้ำลำไยนะครับ15 บาท อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ ว้าว เป็นชื่อแฮะ เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับมื้อเย็นของเรานะครับกระเพาะปลาไหนบ๊วยเนาะอร่อยนะทุกคน ผมว่าหลายคนที่มาตลาดพลูก็น่าจะเคยกินกันบ้างแล้วแหละนะครับ ซึ่งมันก็ อร่อยฮะ เพื่อที่เรานะครับจะได้ ประหยัดค่ารถเนาะเพื่อไม่ให้มันเกินงบมากเกินไป เราจะเดินไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT นะครับ ซึ่งระยะทางก็ เท่าไหร่ผมไม่ได้เช็คนะแต่ผมเคยเดิน แต่ผมเดาๆดูจาก Google Map ประมาณ 2-3 โลนี่แหละมั้งทุกคน ก็คิดซะว่าเรามาออกกำลังกายกันนะครับ เหนื่อยจังโว้ย
ขณะนี้ผู้โดยสารหนาแน่นภายในขบวนรถไฟฟ้า
หนาวเลยแฮะ